ค่ะครัวเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Wellesley Fudge Cake กันนะคะ ก็เป็นเค้กช็อกโกแลตฟัดอีกเมนูหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนโดยการเตรียมส่วนผสมของแห้งแล้วก็ ส่วนผสมของโกโก้กันนะคะ ส่วนผสมของแห้งก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะเอาใช้ทั้งหมดก็คือ 2 ถ้วยครึ่งค่ะ ผสมกับเบกกิ้งโซดานะคะ 2 ช้อนชา แล้วก็ผงฟูอีก 1 ช้อนชาค่ะ สูตรนี้เราจะใช้ตัวของเบกกิ้งโซดาเนี่ยเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของโกโก้เนี่ยเยอะค่ะ เพื่อจะลดความเป็นกรดของโกโก้ลงนะคะ เราก็เลยเติมด่างไปเยอะนิดนึง ต่อมาก็เป็นเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ คนผสมรวมกันเลยนะคะ ส่วนผสมตรงนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเรามาผสมผงโกโก้กับน้ำร้อนกันนะคะ น้ำร้อนเนี่ยจะใช้3/4ถ้วยนะคะ ผสมกับผงโกโก้เนี่ยก็คือครึ่งถ้วยค่ะ เดี๋ยวเราคนส่วนผสมตรงนี้ให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ส่วนผสมโกโก้ตรงนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ออยจะใช้ stand mixer นะคะในการตีเค้กของเรา เดี๋ยวจะตีเนยกับน้ำตาลรวมกันก่อนนะคะ เนยอาจจะใช้เนยจืดทั้งหมดนะคะ 230 กรัมค่ะ ใช้หัวตีใบพัดนะคะ เดี๋ยวเราจะตีเนยตรงนี้ให้เขานุ่มแล้วก็ฟูขึ้นมานิดนึงก่อนแล้วค่อยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ให้ speed ความเร็วปานกลางนะคะ เนยนุ่มแล้วค่ะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว เพราะว่าอ๋อยเอาเนยออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ๋อยใช้ทั้งหมดนี้ก็คือ 2 ถ้วยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยคุณผู้ชมใช้ความเร็วที่เบาก่อนนะคะ น้ำตาลของเราจะไม่กระจาย หลังจากนั้นเนี่ยก็เพิ่มความเร็วเป็นระดับ 8 นะคะ เราจะตีเนยกับน้ำตาลเนี่ยจนมีลักษณะครีมมี่หรือว่าเป็นลักษณะสีซีดลงแล้วก็มีความนุ่มฟูขึ้นนะคะ เดี๋ยวออยจะปาดข้างๆเนี่ยลงไปนะคะ เพราะว่าบางทีข้างใต้เนี่ยเขาจะปั่น ไม่ทั่วถึง มันจะมีเนยที่แบบว่ากองอยู่ข้างล่างอยู่อะค่ะ ก็เราก็คนอย่างเงี้ยเป็นทีๆอันต่อเลยค่ะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะว่าตอนนี้สีของเนยกับน้ำตาลของอ๋อยเนี่ยสีซีดลงแล้วก็เขามีความนุ่มฟูแล้วนะคะ ส่วนประกอบต่อไปที่จะใส่ก็คือจะใส่ไข่ลงไปนะคะ2ฟองใส่ลงไปทีเดียวเลยค่ะไข่เนี่ย ให้เป็นไข่ที่อยู่อุณหภูมิห้องนะคะมันจะทำให้เค้กของเราเนี่ยมีความขึ้นฟูได้ดีขึ้นค่ะ แรกๆก็ speed ต่ำๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเป็น speed 8เหมือนเดิมนะคะ พักคนเอาด้านข้างเนี่ยลงไปให้เขาผสมกันทั่วถึงนะคะแล้วก็ อย่าลืมข้างใต้ด้วยนะคะ คนให้ลึกลงไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวบางทีมันไม่ถึง ผสมจนเข้ากันดีอย่างนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปจะเป็นการที่เราจะลดระดับความเร็วลงมาเป็นความเร็วต่ำนะคะก็จะใช้ประมาณ speed ที่4นะคะขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะใส่แป้งสลับกับ buttermilk นะคะ ตัวของ buttermilk เนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากทราบวิธีทำสามารถไปหาดูได้ใน episode buttermilk ของอ๋อยนะคะอ๋อยมีวิธีทำไว้ให้ค่ะว่าทำยังไง เวลาการผสมแป้งเค้กเนี่ยลงไปในเนยกับน้ำตาลที่เราตีแล้วเนี่ย จะใส่สลับกับของเหลวนะคะวันนี้เราจะแบ่งแป้งเนี่ยเป็น3ส่วนแล้วก็ buttermilk เนี่ยเป็น2ส่วนคือ ยังไงเนี่ยตอนสุดท้ายคุณผู้ชมต้องจบด้วยแป้งนะคะอ๋อยจะใส่แป้งลงไปก่อนนะคะ ตีผสมด้วยความเร็วต่ำนะคะ speed 2แล้วค่อยเพิ่มเป็น speed 4นะคะ อ๋อยใส่ buttermilk นะคะลงไปครึ่งหนึ่ง ใส่ส่วนผสมของแป้งต่อค่ะ buttermilk ที่เหลือนะคะค่อยๆรินนะคะ ใส่แป้งไปค่ะอย่างสุดท้าย เดี๋ยวคนก่อนนะคะ ตอนนี้ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปอาจจะใส่น้ำโกโก้ที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะลงไปเลยค่ะ
ใส่วานิลลาลงไป 2 ช้อนชาค่ะ
ตีต่อเลยนะคะใช้ความเร็ว speed ต่ำนิดนึง ผสมเข้ากันแล้วอ๋อยพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกมาใช้พายซิลิโคนเนี่ยคนอีกทีหนึ่งให้เข้ากันค่ะ ข้างใต้เขาอาจจะมีผสมกันยังไม่ทั่วถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงพิมพ์กันนะคะ ก่อนอื่นมาพูดถึงพิมพ์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะรองกระดาษไขลงข้างใต้นะคะ คุณผู้ชมสเปรย์น้ำมันให้ทั่วพิมพ์ แล้วก็เอากระดาษไขวาง หลังจากนั้นเนี่ยเอาแป้งเนี่ยค่ะโรยให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อจะไม่ให้เค้กติด การที่เราทำวิธีอย่างนี้เนี่ยเวลาเอาเค้กออกมาจากพิมพ์เนี่ยเขาจะมีรูปร่างที่สวยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมรองกระดาษไขลงไปทั้งพิมพ์เลยเนี่ย เวลาเราดึงกระดาษไขออกเนี่ยผิวเค้กก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชมจะใช้แป้งเฉยๆหรือว่าอัลมอนด์ป่นก็ได้นะคะ พิมพ์เราจะใช้พิมพ์เนี่ย2พิมพ์ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งเค้กเนี่ยให้มันเท่าๆกัน ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนำเข้าอบนะคะที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสค่ะ นาน 40-45 นาที ครึ่งหนึ่งของเวลาเนี่ยคุณผู้ชมหมุนถาดเค้กด้วยนะคะ เพื่อให้เค้กของเราเนี่ยสุกทั่วสม่ำเสมอกันค่ะ
ตอนนี้เค้กอ๋อยก็ผ่านไป 45 นาทีนะคะ อบเสร็จแล้วอ๋อยจะทิ้งเค้กเนี่ยไว้ในพิมพ์ประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วเราค่อยนำออกจากพิมพ์ค่ะ
ตอนนี้ก็ผ่านไป 15 นาทีแล้วนะคะ อ๋อยนำเค้กออกมาวางไว้บนตะแกรงค่ะ พักเค้กให้เย็นสนิทนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเอากระดาษไขออกด้วยนะคะ ทิ้งเค้กให้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนี้เราจะมาทำ frosting กันค่ะ
frosting ก็จะเป็น frosting หน้าช็อกโกแลตนะคะอ๋อยใส่น้ำตาลทรายแดงไปนะคะ ถ้วยครึ่งค่ะ เนยเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 115 กรัมนะคะ แต่ว่าแบ่งมาครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ แล้วก็นมข้นจืดนะคะ นมข้นจืดเนี่ยอ๋อยใช้ทั้งหมดเนี่ยคือ 1 ถ้วยนะคะอ๋อยแบ่งมาใส่ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ตรงนี้นี่เดี๋ยวจะนำไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ
พอเดือดเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ลดไฟลงมาเป็นไฟต่ำค่ะ แล้วก็ตั้งต่อไปอีกระยะให้เขามีความข้นกว่านี้นะคะ ตอนนี้ปริมาณที่เหลือในหม้อก็จะเหลืออยู่ประมาณเศษ3/4นะคะ ก็เอาจะพอแค่นี้แล้วก็ยกออกจากเตาได้เลยค่ะ
พอนำออกมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวออยจะเติมนมกับเนยอีกครึ่งหนึ่งที่เราเหลือทิ้งไว้เมื่อกี้นะคะ คนจนละลายเลยค่ะ
พอเนยละลายแล้วนะคะ จะใส่วานิลาลงไปค่ะ 1 ช้อนชา แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ 230 กรัม ช็อกโกแลตเนี่ยคุณผู้ชม ใช้ปริมาณโกโก้เนี่ย 35-70% นะคะ วันนี้อ๋อใช้ 56% ค่ะ เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมอ๋อจะเทช็อกโกแลตที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปในน้ำตาลไอซิ่งนะคะ คนเลยค่ะ จนน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยละลายเข้ากันดีเลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเม็ดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกรองผ่านตะแกรงนะคะ ประมาณ 2 รอบค่ะ เพื่อความเนียนของ frosting เรานะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือร่อนน้ำตาลไอซิ่งก่อนก็ได้นะคะ แต่ตัวอ๋อยอ่ะอ๋อยไม่ชอบ คือน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยพูดตรงๆว่าร่อนยากมาก <laughs> อ๋อยจะใช้วิธีนี้ค่ะคุณผู้ชม กรองผ่านตะแกรงอีกรอบหนึ่งนะคะ การทำวิธีนี้ค่ะคุณผู้ชมจะทำให้ตัว frosting ของเราเนี่ย เย็นได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งตัว frosting ไว้อย่างนี้นะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตัว frosting ตัวนี้เนี่ยจะต่างกับช็อกโกแลตกานาชนะคะ เพราะว่าตัวของช็อกโกแลตกานาชเนี่ย เขาจะต้องเทตอนที่อุณหภูมิเนี่ยเขายังร้อนอยู่ แต่ตัว frosting เนี่ยเราต้องรอให้เขาเย็นแล้วก็เซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะคะ เราถึงจะเอาไปตกแต่งบนหน้าเค้กได้ค่ะ ตอนนี้ตัว frosting ของออยก็เย็นแล้วนะคะ ถึงขั้นที่ว่าเราจะต้องมาประกอบเค้กกันแล้ว คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า นี่คือกระดาษไขที่ออยจะตัดมาเป็น ความกว้างสักประมาณ 2 นิ้วนะคะจำนวน 4 แผ่นออยจะวางไปรอบๆเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเทคนิคที่จะไม่ทำให้ frosting ของเราเนี่ยเลอะกับถาดเค้กนะคะ เดี๋ยวเราจะวางตัวเค้กของเราเนี่ยลงไปเลยค่ะ เนื่องจากว่าเค้กของเราเนี่ย เขาเป็นเค้กที่ มีความ moist มากๆนะคะคุณผู้ชม เวลาคุณผู้ชมเคลื่อนย้ายเนี่ยคุณผู้ชมต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมันจะยากนิดนึงค่ะ แล้วอาจจะเอา frosting นะคะ ที่เราทำไว้เมื่อกี้เนี่ยใส่ลงไป ก็ใส่สักประมาณ1ถ้วยนะคะ คือ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ ก็ใช้สเปตูล่านะคะ เกลี่ยๆไป
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาชั้นต่อไปเนี่ยวางประกบเลยนะคะ จากนั้นก็เอา frosting เราลงเลยนะคะ ด้านข้างนี่เราก็เอาโปะไปนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะคุณผู้ชม เพราะว่า ตัวเค้กเนี่ยเขามีความแบบนุ่มมากอะนุ่มแล้วก็ฉ่ำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารีบเนี่ย เค้กมันจะพัง ลงไปจากข้างบนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะไหลลงไปเอง เสร็จแล้วหลังจากนี้นี่จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ชั่วโมงหนึ่งให้ frosting เขาเซ็ตตัวนะคะ แต่ก่อนที่จะไปแช่ตู้เย็นเราดึงอันนี้ออกก่อน ค่อยดึงนะคะ เดี๋ยวเรานำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ให้ตัว frosting ของเราเนี่ยเซ็ตตัวนะคะ ตอนนี้เค้กอ๋อยก็เซ็ตตัวแล้วนะคะสำหรับตัว frosting ของเรา เดี๋ยวเรามาหั่นเค้กดูนะคะว่าเป็นยังไง นุ่มมากค่ะ คุณผู้ชม ตัวเค้กเขาก็จะมีความ moist มากนะคะ อันนี้อ๋อยแช่ไปแค่ชั่วโมงหนึ่งนะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมแช่นานกว่านี้เนี่ยตัว layer ข้างในเนี่ยเขาจะแข็งตัวกว่านี้นะคะ แล้วตอนนี้พอครบชั่วโมงมันก็เลยจะดูแบบ melt melt นิดหนึ่งนะคะ สำหรับตัว frosting ที่เหลือนะคะ คุณผู้ชมอ๋อยแนะนำเอาไปจิ้มกับสตรอเบอรี่ทานอร่อยมากค่ะ ฝากสูตรเค้กไว้ด้วยนะคะ Wellesley Fudge Cake ค่ะ
ส่วนอันนี้อ๋อยแช่ไว้ประมาณคืนหนึ่งนะคะ ตัวของ frosting ก็จะแข็งตัวขึ้นค่ะ สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆ ต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ